มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างที่จะทำให้เราดูดีจากภายนอก แล้วก็ทำให้เราดูน่าเชื่อถือ ดูมีออร่าแบบที่ไม่ต้องลงทุนใช้เงินแม้แต่บาทเดียวค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ดูแลมือแล้วก็เล็บของเราด้วย สังเกตเนาะ อันนี้คือเล็บที่ทำแล้วนะ แต่ว่าดูเหมือนไม่ได้ทำใช่ไหม ซึ่งใช้เวลานานมากกว่าจะนั่งทำเล็บที่ดูแบบสุขภาพดีแบบนี้นะคะ ซึ่งการที่เราลงทุนกับการดูแลมือแล้วก็เล็บทำให้เราอะดูดี grooming ได้ดีมากๆ ทุกคนอาจจะเริ่มต้นจากการดูแลให้เล็บไม่ยาวเกินไป หรือว่าให้ไม่มีหนังแห้งๆแตกๆอ่ะทาครีมสักหน่อยนะคะ วิธีนี้ทำให้คุณดูดีขึ้นด้วยการดูแลมือตัวเองค่ะ อย่างที่สองค่ะ good posture ค่ะ good posture คืออะไร คือเวลาที่เราเดินเดิน ใช่ไหม หรือแม้แต่ยืน หรือว่าจะนั่ง ไม่ว่าเราจะ posture แบบไหน อยากให้เราใส่ใจกับภาษากายกับการโพสต์ต่างๆของเราเดินยืนเดินนั่ง อ่า เดินยืนเดินนั่งนะคะ ก็หรือการกินทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เราดูดีขึ้นโดยที่ยังไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวค่ะ ข้อที่สามค่ะคือ clear teeth นะ teeth หรือว่าฟันที่ดูสะอาดนั่นเอง เวลาทานอาหารเสร็จเนาะ ก็เข้าไปบ้วนปาก เป็นไปได้ก็แปรงฟันสักหน่อยเพื่อให้ไม่มีกลิ่นปาก เพราะว่าเวลาเราทานอาหารไทยก็มักจะมีกระเทียม มีแบบกลิ่นฉุน ก็ดูแลฟันให้สะอาด ให้ดูว่าเออเวลาไปคุยกับคนเนี่ยไม่มีขี้ฟันติด ไม่มีเศษผักเศษพริกติดนะคะ สิ่งนี้ก็จะทำให้เราดูดีขึ้นแบบไม่ต้องใช้เงินด้วย อย่างที่สี่ค่ะคือ body movement ค่ะ การที่เราอะเคลื่อนไหวตัวด้วยการใช้ร่างกายแล้วก็เรารู้ว่าทุกท่วงท่าของเราเนี่ยมันกำลังแสดงออกอย่างมั่นใจ สิ่งนั้นน่ะมันจะทำให้เราดูดีขึ้น แล้วก็คนอื่นเห็นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกประทับใจ แล้วก็สะดุดตาว่าเอ้ยทำไมคนนี้ดูดีจังเลยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะก็คือ taking care of your hair ก็คือดูแลผมตัวเองหน่อย ตอนนี้เนี่ยอะอย่างตัวโค้ชเองก็ทำผมทำสีผมทำไฮไลท์ ซึ่งสิ่งนี้มันก็จะทำให้ผมเราดูแบบดูแห้ง เราก็ต้องดูแลหน่อย ลงครีมนวดหน่อยไหม ซื้อทรีทเมนต์มาทำดูหน่อยไหม เพื่อให้ผมเราเนี่ยดูสุขภาพดี การที่คนคนหนึ่งดูแลตัวเอง แต่ว่ามองไปที่ผมปุ๊บ โอ้โห ผมแห้ง ผมแตกปลายรังแคขึ้น สิ่งนั้นมันก็จะทำให้ทุกอย่างที่เรา grooming มาทั้งหมดเนี่ย มันดูไม่โอเค เพราะฉะนั้นดูแลผมตัวเองสักหน่อยเนาะ อย่าให้มันแบบบานเบะแตกปลายหรือแห้งกรังจนเกินไปหัวชี้ฟู ก็ดูแลเขาให้เข้าทรงเข้าอะไรหน่อยแค่นั้นเองค่ะ ข้อที่หกค่ะ know your facial expression คืออะไร คือให้เรารู้ตลอดเวลาว่าเรากำลังแสดงสีหน้าอะไร เคยเห็นไหมบางคนเนี่ย เวลาฟังอะไรก็จะแบบ มันทำให้แบบหน้ามันนั่นหน้ามันเอ๋ออะหรือว่าเวลาแบบกินแบบ ตั้งใจกินมากแบบ คือสายตาแบบตะกระไปตั้งแต่ปากยังไม่ได้เข้าแล้วยังอาหารยังไม่ได้เข้าปาก หรือเวลานั่งเราก็นั่งอย่าง ซึ่งมันทำให้มันดูไม่ดี การที่เราอะรู้การแสดงสีหน้าของเราอะตลอดเวลา มันทำให้ตัวเราเองมีสติรู้ตัวตลอดเวลา ต้องบอกว่าสิ่งนี้ก็ฝึกมาเช่นกัน ถ้าวันนี้เรารู้ว่าเรากำลังฟัง เราก็แค่ตั้งใจฟัง ถ้าตอนนี้เรากำลังดู เราก็แค่ตั้งใจดู ถ้าตอนนี้เรากำลังพูด เราก็แค่พยายามพูดให้มัน อ่า smooth ลื่นไหล หรืออธิบายให้ดูน่าฟัง น่ามอง การที่เรารู้ facial expression หรือการแสดงออกทางสีหน้า จะทำให้คุณดูดีขึ้นแบบไม่ต้องใช้ตังค์แน่นอนค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ก็คือ smile ก็คือรอยยิ้มนั่นเอง คุณรู้ไหมว่าต่อให้ทั้งหมดที่บอกมาอาจจะต้องใช้เวลาฝึกใช่ไหม แต่ว่ามีหนึ่งอย่างที่เราไม่ต้องใช้เวลาเลย เราเริ่มต้นได้เลย แล้วดูดีขึ้นได้ทันทีเลย นั่นก็คือรอยยิ้มนั่นเองค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกยิ้ม มันมีความลับอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือเวลาที่เราจะดูว่าคนเนี้ยชีวิตเขาเป็นยังไง หรืออนาคตของคนเนี้ยเขาจะเป็นแบบไหน เราสามารถดูได้จาก สีหน้าและรอยยิ้มของเขา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารู้ว่าโอเค หน้าเราแสดงออกแบบไหน อนาคตเราจะเป็นแบบนั้น งั้นเรายิ้มตั้งแต่วันนี้เลย เราตัดสินใจเลือกที่จะยิ้มพร้อมรับสิ่งดีๆ สิ่งที่มีความสุขเข้ามาในชีวิตเรา และลองดูสิว่า ลองแกล้งยิ้ม ลองแกล้งยิ้มดู สัก ยี่สิบเอ็ด วัน ลองดูสิว่า ไอ้ความคิดที่มันเครียดๆ มันจะค่อยๆคิดไม่ออกไหม ไอ้ชีวิตที่มันเจอแต่ปัญหา มันจะแก้ไขได้อย่างง่ายดายไหม แค่เริ่มต้นยิ้มค่ะ ข้อที่แปดค่ะ ก็คือ improve your makeup game คือจะบอกว่าหลายคนน่ะมักจะบอกว่า โอ๊ย โค้ชใหม่แต่งหน้าสวยจังเลย อ่ะ ให้ดู ให้ดู อันนี้ก็คือแต่งหน้าเองเป็นลุคแบบวันธรรมดานะคะ ซึ่งจะบอกว่าการแต่งหน้าบางคนคิดว่ามันเป็นภาระ แต่จะบอกว่าการแต่งหน้ามันก็ทำให้คนประทับใจ และตัวเราเองก็รู้สึกหลงรักตัวเอง แค่เราเห็นเราสวยแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็มีหลายคนเรียกร้องมากๆว่าโค้ชช่วยสอนหน่อยได้ไหม สอนแต่งหน้าหน่อยได้ไหม ก็เลยเปิดเป็นคอร์สออนไลน์ขึ้นมานะ สมมติถ้าหากว่าใครสนใจละกันนะคะ แต่อยากจะบอกว่าใครที่อยากจะดูแล ตัวเองให้สวย เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเช้าเลย แต่งหน้าดูแลตัวเองหน่อย อย่าไปคิดว่ามันเป็นภาระ คิดว่ามันเป็นเรื่องสนุก Make up game โห วันนี้จะแต่งแบบไหนดี เอ้ย วันนี้จะเป็นลุคอะไรดี วันนี้จะออกมาสไตล์ไหนดี วันนี้จะใช้ลิปสติกสีอะไรดี มันจะทำให้เราอะสนุกกับชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นวันใหม่เลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะดูแลตัวเองโค้ชสอนไว้ในคอร์สชื่อว่า Superstar Aura Makeup ก็เป็นคอร์สสอนแต่งหน้าที่สอนตั้งแต่การดูแลผิว การล้างหน้า การลงสกินแคร์ การเตรียมผิว การลงรองพื้น ทำยังไงให้มันแบบไม่ดูโบก ไม่ดูเยอะ แต่ว่าดูแบบ glow up aura สุดๆ หรือว่าการ ลง point makeup การเลือกสีต่างๆ หรือว่าแม้แต่การดูแลผมนะคะ ก็สอนไว้ในคอร์สนี้ ถ้าหากว่าใครดูมาจากคลิปนี้ ก็ทักไปที่ ไลน์ at at coach mai dot me ละกัน บอกว่าขอรับราคาพิเศษค่ะนะคะ ก็อ่ะให้ราคาตรงนี้เลยละกัน ราคาเต็มอ่ะก็คือ แปดพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าดูมาจากคลิปนี้นะคะ ให้ราคาพิเศษให้ สิบ สิทธิ์ค่ะ เนาะ ก็ไปดูแลตัวเอง ซึ่งมันก็จะลิงก์ไปข้อต่อไปค่ะ ก็คือข้อที่ เก้า ค่ะ ก็คือ skin care routine หลายคนวันนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ทาครีมอะไรเลย ก็คือแปะปุ๊บแล้วนอนเลย คือทาสักอย่างนึงแล้วก็ไปนอน ซึ่งจริงๆอ่ะ การที่เราดูแลผิวด้วยการใช้สกินแคร์มันอาจจะไม่ได้เกิดผลปุ๊บปั๊บเหมือนแบบเข้าคลินิกแล้วแบบปึ้งปั้งเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราอ่ะ จะใช้เงินน้อยเมื่ออายุมาก และเมื่ออายุมากเราก็จะดูเด็กแบบไร้เหตุผล เช่นตอนนี้นะคะ ก็อายุ สามสิบหก แล้ว แต่ว่าก็ถือว่าหน้าก็ยังเด็กเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเองก็เป็นคนหน้าเด็กคนหนึ่ง เราดูแลตัวเอง เราไม่ได้แบบ ล้างหน้าก็ไม่สะอาด เราก็แบบเออไม่ทาครีมแล้วนอนเลย ไม่ ทาครีมสักหน่อย ข้อที่สิบนะคะ นั่นก็คือ wear your good lotion before go to bed ก็คือให้คุณเนี่ยเลือกโลชั่นดีๆ ที่แบบมันหอมๆ ก่อนที่จะเข้านอน เพราะอะไรรู้เปล่า สิ่งที่สำคัญมากๆ ก่อนที่เราจะหลับก็คือกลิ่น กลิ่นที่เราได้กลิ่นตัวเองอะก่อนจะเข้านอน มันจะทำให้เรารู้สึกรักตัวเอง มันจะทำให้เรารู้สึกดี มันจะทำให้เรารู้สึกแบบ รู้สึกรวยอะด้วยการแค่ใช้โลชั่นหอมๆสักอันหนึ่ง เอา เอาง่ายๆที่ทุกคนหาซื้อง่ายๆนะคะ ก็ส่วนตัวที่ใช้เนี่ยก็ถ้าไม่เจอเก้นก็ Bath and Body Works ซึ่งจะบอกว่า Bath and Body Works เนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายกลิ่นมากๆ มันทำให้เป็น มันเป็นกลิ่นที่มันไม่แมส มันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้พบหาได้ตามท้องตลาดทั่วไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้โลชั่นแล้วแบบเฮ้ยเป็นกลิ่นที่แบบ หอมจังเลยอะ กลิ่นนี้ดูแพงจังเลยอะนั่นเรากำลัง treat ตัวเองให้หลับไปกับความรู้สึกรักตัวเอง หลับไปพร้อมกับความ มีความสุข หลับไปพร้อมกับความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยฉันรู้สึกดี รู้สึกรวยจังเลย แค่เลือกซื้อโลชั่นดีๆ ที่รู้สึกว่าหอมจังเลย นี่เป็นเคล็ดลับเคล็ดลับหนึ่งด้วยค่ะ ไปหากันนะคะ และข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ try to remove stress regularly ก็คือคนเราอะทำงานใช้ชีวิตประจำวันเราเจอปัญหาอยู่แล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อให้คุณรู้สึกดีแล้วก็ดูดีแบบไม่ต้องใช้ตังค์เลย นั่นก็คือ พยายามที่จะรู้จับได้ว่าตอนนี้ฉันเครียดอยู่นะ แล้วตัดมันออกไปซะ เครียดอยู่ใช่ไหม ตัดมันออกไปซะ ไปหาทางแก้ การที่เราเทรนตัวเองแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเองเนี่ยสามารถ ไม่ต้องเครียดกับทุกปัญหาที่เข้ามา และเราก็จะเป็นคนที่ตัดตัดความคิดลบออกง่ายๆ เมื่อเราตัดความคิดลบออกง่ายๆ เราก็จะเปล่งปลั่งเปล่งประกายออกมาทางหน้าตาผิวพรรณนี่แหละ เราสังเกตได้เลยว่าคนที่เขารู้สึกดีกับตัวเองหลงรักตัวเองเนี่ย เขาจะดูมีออร่า ซึ่งมันเกิดมาจาก mental นั่นเอง ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เรียนรู้และฝึกฝนมีสติจับความคิดเพื่อที่จะตัดความคิดลบ ความคิดไม่ดีความเครียดออกให้ไวที่สุดค่ะ สิบสอง ค่ะ ข้อสุดท้ายก็คือ การที่คนคนหนึ่งจะดูดีเนี่ย ถ้าคุณรู้ว่าคุณควรใส่เสื้อผ้าแบบไหน ควรใส่เสื้อผ้าสีอะไร สิ่งนั้นมันจะทำให้เราดูดีได้แบบที่ยั่งยืนมากๆ วันนี้สังเกตดูเวลาเราไปเลือกซื้อเสื้อผ้าเราก็จะเลือกซื้อแบบเดิมๆใช่ไหม หรือว่าบางคนแบบเอ่อชอบตัวหลวมๆก็จะชอบซื้อแต่เสื้อผ้าหลวมๆ เอาวันนี้ให้ดูก่อน ในกรณีที่เราไม่รู้เลยว่าเราจะเลือกใส่เสื้อผ้าสีอะไร สีที่แบบเรียบที่สุดที่ทุกคนมีเต็มตู้นั่นก็คือสีอะไรคะ สีดำนั่นเองค่ะ อ่ะให้ดูวันนี้ วันนี้แต่งแบบ black and white เพื่อให้เข้ากับธีมที่นี่นะคะ ก็จะเป็น black and white แต่ว่า เคล็ดลับก็คือการที่เราเลือก เราเลือกให้มันพอดีตัวเห็นไหม เลือกให้พอดีตัว มันก็จะดูดีขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย การที่เราเลือกเสื้อผ้า เลือกสียังไม่รู้เลือกแบบไหน เอาง่ายๆ สีขาวและดำที่พอดีตัว ดำไม่ต้องดำทั้งชุดก็ได้ เราแมทช์กับขาวก็ได้นะคะ ก็ลองไปเลือกซื้อกันดู ซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้เราทุกคนเนี่ยรู้สึกมั่นใจ แล้วก็ glow up แล้วก็ออร่ามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สิ่งนี้ สิบสอง ข้อนี้เชื่อว่าทุกคนน่ะจะสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ทำให้ทุกคนดูดีมีออร่าแบบที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยค่ะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบข้อไหนจะเอาข้อไหนไปปรับทำนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือว่าไปทำอะไรมาแล้ว แล้วเป็นยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็ย้ำอีกทีค่ะสำหรับใครที่อยากจะเรียนคอร์สแต่งหน้านะคะ ราคาสำหรับคนที่ดูในคลิปนี้ สองพันเก้าร้อย บาท สิบ คนเท่านั้น ก็จะรู้เลยว่าผิวหน้าแบบนี้ แต่งหน้าแบบนี้ทำผมแบบไหนที่เราจะดูดีได้โดยที่ไม่ต้องเปลืองตังเข้าร้านตลอดตลอดนะคะ ก็เจอกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปรับต้นปีปีใหม่ จะพยายามมาทำคลิปลงให้เยอะขึ้นอีกนะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือว่ากดแชร์ด้วย แล้วก็บอกกันด้วยว่าชอบไหม แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย